สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาทำขนมตาล ขั้นตอนและวัตถุดิบใช้อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนนี้เรามาละลายน้ำตาลนะคะ กะทิเราจะใช้อยู่ที่ หกร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาว สามร้อย กรัมนะคะ ใส่เกลือป่น หนึ่ง ช้อนชาค่ะ กวนน้ำตาลให้ละลายดีนะคะ เอาพออุ่นค่ะ ไม่ต้องให้เดือดมากจนเกินไปนะคะ ขั้นตอนการผสมแป้ง แป้งข้าวเจ้า สามร้อย กรัมค่ะ ตามด้วยยีสต์ สอง ช้อนชานะคะ แล้วก็ผสมแป้งกับยีสต์ให้เข้ากันดีเลยค่ะ หลังจากนั้นให้ใส่เนื้อตาลตามลงไป สองร้อย กรัมค่ะ ขั้นตอนนี้ให้ใช้มือนะคะ บี้เนื้อตาลให้เข้ากันกับแป้งเลยค่ะ ขั้นตอนนี้อย่าเพิ่งใส่น้ำนะคะ พอเราผสมเนื้อแป้งกับตาลเข้ากันแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ค่ะ ให้ตักน้ำกะทิที่เราผสมไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ หนึ่งกระบวยนะคะ แล้วก็นวดแป้งให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะนวดแป้งให้จับตัวเป็นก้อนก่อนนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องขออนุญาตใช้มือเปล่านะคะ ครัวอร่อยจังก็ได้ล้างทำความสะอาดมือเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะใช้เวลาในการนวดแป้งอยู่ที่ประมาณ สิบ นาทีนะคะ เวลาเรานึ่งขนมออกมาขนมเขาจะได้มีความนุ่มเด้งค่ะ พอเรานวดแป้งครบเวลาแล้วนะคะ ก็ให้นำน้ำกะทิค่ะ มาใส่ แล้วก็ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนน้ำกะทิก็ค่อยๆเติมค่ะ เติมแบบนี้แล้วก็นวดไปเรื่อยๆค่ะ จนแป้งเขามีความเนียนขึ้นนะคะ พอเรานวดแป้งมาได้สักพักแล้วนะคะ ให้นำแป้งไปกรองด้วยกระชอนรูถี่ค่ะ แล้วเราจะนำฟิล์มถนอมอาหารนะคะ มาปิดค่ะ ประมาณ สอง ชั้นนะคะ นำไปตากแดดอยู่ที่ประมาณ สอง ชั่วโมงค่ะ พอเนื้อขนมตาลเราครบเวลา สาม ชั่วโมงแล้วนะคะ เรานำถ้วยตะไลมานึ่งด้วยไฟแรงจัดประมาณ ห้า นาทีค่ะ ก่อนที่เราจะนำขนมมาหยอดนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำเนื้อขนมนะคะ มาหยอดใส่ถ้วยตะไลค่ะ จะใช้เวลาในการนึ่งนะคะ อยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ ให้ใช้ไฟกลางนะคะ ในการนึ่งค่ะ ไม่ต้องนึ่งไฟแรงมากจนเกินไปค่ะ เราก็นึ่งขนมผ่านมา สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูเนื้อขนมกันค่ะ สีสันสวยงามมากๆเลยค่ะ ฟูสวยมากๆเลยนะคะ อ๋อ มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งค่ะ เวลาเราหยอดขนมนะคะ ถ้าหยอดเกือบเต็มถ้วยค่ะ เขาจะฟูขึ้นประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเราหยอดไม่ให้ล้นปากถ้วยค่ะ ขนมเขาก็จะฟูขึ้นระดับประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อขนมกันค่ะ เด้งนุ่มมากๆเลยนะคะ สีสันสวยงามแล้วก็นุ่มมากๆเลยค่ะ ส่วนเนื้อขนมเขาจะไม่ค่อยติดถ้วยด้วยนะคะ แล้วก็จะมีถ้วยตะไลแบบเล็กๆด้วยนะคะทำออกมาขนมเขาก็จะเป็นลูกกลมๆประมาณนี้เลยค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟรับประทานนะคะเราจะโรยด้วยมะพร้าวทึนทึกขูดเส้นนึ่งค่ะส่วนมะพร้าวทึนทึกนะคะก็ให้ขูดเป็นเส้นๆแล้วก็คลุกกับเกลือค่ะเอาไปนึ่งอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะแล้วก็นำมาโรยกับขนมตาลค่ะ เสร็จแล้วนะคะขนมตาลสูตรครัวอร่อยจังค่ะส่วนวิธีการทำขนมตาลและก็สูตรนี้นะคะใครที่ดูอยู่สามารถนำสูตรนี้ค่ะไปทำตามได้เลยนะคะจะสร้างอาชีพให้กับตัวเองก็ยังได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ครัวอร่อยจังก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ